大家好สวัสดีม.2 แล้วก็ม.3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราซื้อได้ให้บทสนทนาพวกเราไปลอกแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ เรามาดูการเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามเราซื้อแล้วก็ดูคำเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะข้อที่1อ่านตามเราซื้อก่อนค่ะ明天你想去哪儿？明天你想去哪儿？明天แปลว่าอะไรคะ明天你想去哪儿แปลว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณจะไปไหน หรือพรุ่งนี้คุณอยากไปไหนก็ได้นะคะ แปลได้ทั้งนั้นเลย พรุ่งนี้คุณจะไปไหน พรุ่งนี้คุณอยากจะไปที่ไหนได้หมดนะคะ อ่านตามอีกรอบค่ะ明天我想去อ๋อไม่ใช่นะคะ明天你想去哪儿明天你想去哪儿นะคะ ต่อมาข้อ2ค่ะ我想去百货商店买东西อ่านตามค่ะ我想去百货商店买东西โอเคนะ อ่านตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ我想去百货商店买东西อ่านตามอีกรอบหนึ่งค่ะ我想去百货商店买东西แปลว่าอะไรคะ我แปลว่า ฉัน เสี่ยงแปลว่าอยาก หรือว่าจะก็ได้ค่ะ去แปลว่าไป百货商店แปลว่า ห้างสรรพสินค้า买东西ซื้อ ซื้อของนะคะ百货商店买东西ฉันอยากไปห้างสรรพสินค้าซื้อของนะคะ หรือว่าฉันอยากไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า แปลแบบนี้ก็จะสวยกว่านะคะ แต่นี้ที่เราซื้อแปลให้คือแปลตามตัวเดี๋ยวเราซื้อแปลให้ถูกต้องสวยๆตามหลักภาษาไทยดีกว่าค่ะ ฉันอยากไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะคะ อ่านตามค่ะ我想去百货商店买东西ต่อมานะคะ明天我有空พูดตามค่ะ 我们一起去吧。明天我有空，明天我们一起去吧。อีกครั้งหนึ่งค่ะ明天我有空我们一起去吧แปลว่าอะไรคะ明天แปลว่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้我有空แปลว่าฉันว่าง我们一起去吧แปลว่า พวกเราไป ด้วยกันเถอะหรือว่าไปด้วยกันนะก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อ่านตามอีกรอบดีกว่า明天我有空我们一起去吧ต่อมาค่ะข้อ B 几点几点แปลว่ากี่โมงนะคะ几点ง่ายๆกี่โมง A ตอบว่า十点十点ก็คือ10โมง好吗好吗แปลว่าได้ไหม ได้ไหมหรือว่าโอเคไหมนะคะ十点好吗ต่อมานะคะอ่านตาม好明天见好แปลว่าได้หรือว่าแปลว่าโอเค หรือแปลว่าตกลงก็ได้ค่ะ ได้明天见แปลว่าเจอกัน พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ พอเปิดเรียนมาเราคือจะให้พวกเราสอบสนทนานี้นะคะสอบสนทนาตรงนี้เป็นคู่นะคะสลับกันเป็น A และเป็น B นะคะสลับกันเป็น เพื่อที่เราจะได้ คล่องมากขึ้นเรามาฝึกอ่านตามค่ะ明天你想去哪儿？我想去百货商店买东西。我想去百货商店买东西。明天我有空，我们一起去吧。明天我有空，我们一起去吧。几点？几点？10点好吗？好，明天见。
好，明天见。โอเค อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะก็คือคลิปนี้เราจะเรียนในวันศุกร์นะคะที่ 15 คาบ 3 แล้วก็ม.3 นะคะ เรียนวันศุกร์ที่ 15 คาบ 2 นะคะ อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องลอกลงไปนะคะ เพราะว่าพอเปิดเรียนมาเราซื้อจะให้พวกเราสอบนะคะ สอบแปลความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ สอบตามนี้เลย นี่เราซื้อเอาข้อสอบมาบอกตรงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทบทวนนะคะ พอสอบแปลความหมายเสร็จแล้ว ก็ให้เราแปลคำศัพท์พวกนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ใบงานนะคะ ก็คือเป็นใบข้อสอบนะคะ กระดาษข้อสอบให้เราได้สอบนะคะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็เมื่อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราซื้อก็จะให้พวกเราสอบสนทนาเป็นคู่นะคะ สอบสนทนาเป็นคู่ โอเคนะ อ่ะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ทบทวนอีกสักนิดนึง เพราะว่าคลิปวันนี้ไม่เยอะ ไม่มีอะไรมากมาย แค่ให้เราทบทวนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนแล้วก็สอบนะคะ อ่านตามค่ะ有空有空东西东西一起一起去去商店商店吧吧百货商店百货商店想想โอเค วันนี้เราไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ถูกต้องไหม เพราะว่าเราซื้อไม่ได้สั่งงานเพิ่มเติม แค่ให้เราทบทวน แล้วก็ เตรียมความพร้อมที่จะสอบพอเปิดเรียนมานะคะ เราซื้อจะให้สอบทันทีเลยนะ ดังนั้นเพื่อรายงานตัวว่าวันนี้เราได้เรียนแล้ว ให้เรานะคะ เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็บอกว่า ผมพร้อมที่จะสอบแล้วครับนะคะนะคะ ทบทวนก่อนนะ แล้วค่อยพิมพ์ลงไปนะคะ ว่าเขียนชื่อยกตัวอย่างเช่น ผม นายสุภชัยแก้วพวง พร้อมสอบแล้วครับ ประมาณนั้นนะคะ หรือหนูนางสาวไม่ใช่ หนูเด็กหญิงสุจีรา พร้อมสอบแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ อย่าลืมรายงานตัวใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ再见。